วันนี้นะฮะ อ่า ทีมงานของกู้ภัยสว่างสำเร็จนะฮะ วันนี้เราได้จัดกิจกรรมดีๆนะครับ ด้วยการ อ่า นำพวก อ่า เครื่องนุ่งห่มนะครับ ต้านภัยหนาวนะครับ แล้วก็พวก อ่า น้ำพวกอะไรเงี้ยฮะ ให้กับ อ่า คนไร้บ้านนะครับ ในจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ซึ่งตอนนี้เราก็ เจอหนึ่งคนนะครับ อยู่แถวแถว อ่า
ตอนนี้ไป
ช้างเผือก นะครับ
เรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆครับนอนไปเรื่อยบางครั้งก็ผมไปนอนก็ในป้อมตำรวจด้วยว่าเอาหมดเลย
แล้วจะการอย่างนี้การก็
ที่ว่าเนี่ยผม ก็
มากินเหล้าหน่อยกินเหล้าอ่ะ กินเหล้าไปอาบน้ำมาแต่เลยมาแต่
นี่นะฮะ เราก็มอบนะครับให้คุณลุงนะครับ อ่า
กล้องครับหนึ่งสองสาม
นี่ก็เจออีกหนึ่งคู่นะครับ นี่
สองคนนะครับ
ตัวข้าว เอาเนาะ กันหนาวก่อนเอาไว้ก่อน อ๋อ มาเกี่ยวมาเกี่ยวกัน เดี๋ยวขอข้าวผมมาเฮ้อเนาะเอาเฮ้อก่อนเนาะแล้วก็หนาวนะเฮ้อก่อนเนาะครับผมครับผม
โอ้มีหมาน้อยตัว
มาเลยรับแล้วกัน เดี๋ยวแบบไปไปไหนไปไหน ว่าไปว่าว่ามาก็มา น้ำก่อนได้เอาเดี๋ยวไปก่อน
หนึ่งสอง สามเรียบร้อยครับผม
ตอนนี้เจออยู่หนึ่งลายนะฮะ หน้าเซเว่นเนาะ เราก็จะเอา ของไปให้เขา
ร้อยบอก เอาไหม มีน้ำด้วย
มาเลย เข้าเลยก็ได้ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนนะฮะ ก็ยังมีเจอ คนที่ เอ่อ เขาเป็นคนไร้บ้านอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยว ทางทีมงานเราก็จะได้นำ เอ่อ ผ้าห่มหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ คลายหนาวให้พวกเขานะครับ เพราะว่าตอนนี้อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะฮะ ภารกิจวันนี้นะฮะ ก็จบที่ประมาณสักเที่ยงคืนกว่าตีหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ทีมงานเราก็โอเคครับ เดี๋ยวจะกลับก่อนนะฮะ วันนี้ก็ช่วยได้หลายคนเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ของเรายังมีอยู่นะฮะ ยังไงก็รอติดตามกับวันที่สว่างใหม่นะฮะ ว่าเราจะไปบริจาคที่ไหนอีกนะครับ ก็อยู่ในเชียงใหม่แล้วเนี่ยแหละนะฮะ หาไปเรื่อยๆนะครับ โอเค วันนี้ผม Atom Moza ครับ แล้วก็มูลนิธิสว่างสำเร็จขอลาไปก่อนนะฮะ ก็มาร่วมทำความดีด้วยกันนะครับผม